โดน โดนโดน
แต่มาไม่เคยยิงได้ปลาตะเพียน
เอายกขึ้นมาเลย ลากขึ้นมาค่อยๆลากขึ้นมา ลากขึ้นมาอีก เจออยู่สองตัวนะนะ ตรงนั้นตัวนึงนู่นไกลๆตัวนั้นแต่ไซส์ไม่ใหญ่อะไซส์ฝ่ามือ ยิงกลัวจะไม่โดน ไกลเกิน ไกลเกินนะ ระยะนี่สามสิบเมตรแน่นอนสามสิบเมตรบวก เดี๋ยวขอตัวใหญ่หน่อยนะ ขอไปขอมาสุดท้ายไม่ได้สักตัวแน่นอนเลย ขึ้นไกล ช่องมันอยู่ไกลไม่ใช่อะไรนะ ดำๆนู่นดำๆเลยนะ แต่มัน มองไกลๆตัวน้อยมากเลยอ่ะ จะเอาก็กูไม่โดนอ่ะไกลเกิน ไกลเกินนะ นี่ ตัวไม่โต ไซไม่โต ว่ายผ่านเหลืองๆปลานิลที่นี่ออกเหลืองๆ เห็นหลายตัวแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว โดนไหม ลงสวยอยู่นะ ลูกลงสวยอยู่นะ แต่ไม่รู้จะโดนหรือเปล่าครับ สามสิบกว่าเมตร ไม่โดน ไม่โดนนะ ลูกลงสวยแต่ไม่โดน โอ้โหอีดอกแรกไม่โดนแล้ว เอาใหม่ฮะ ดอกแรกไปไม่โดน เห็นแต่ลูกตา ไกลๆไม่โตนะลองยิง ยิงโดนไหมเนี่ย ลมพัดด้วยนี่ ลมพัด ไม่ถึง ลูกไปตรงนะแต่ไม่ถึง ลูกกระโดด โดน ไม่โดน เอาโดน โดน โดน ตัวน้อย โดน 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 อันนี้ นิลน้อย นี่ แก้มเลย <laughs> หนึ่งแต้ม โดน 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 โดนแล้ว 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 โอ้แรง แรง แรง โดน โดน เอ้า เข้าหน่อยเดียวเอง เข้าหน่อยเดียวเอง เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะหลุดแล้ว ฮะ ไม่ได้มา เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งไป เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ยอมเลย โดนหลังหน่อยเดียวเองอะ โอ้โหจะหลุดแล้ว เฮ้ย ใหญ่อยู่นะเนี่ย ใหญ่เลยแหละ เธอไปดูใกล้ๆหน่อย เธอ ดูใกล้ๆหน่อยสิ
ไม่ได้ตักอ่ะ
ฮะ ไม่ต้องปักไปไปดูที่ว่าเข้าลึกไหม ไปดูใกล้ๆดู ถ้าเข้าลึกจะได้ดึงขึ้นมาเลย ลูกดอกอยู่ไหนเห็นลูกดอกไหม หรือว่าทะลุไปแล้ว
หัวไปแล้ว
เหรอ มันก็เอาได้อยู่มั้ง รู้แล้วรู้แล้ว เอายกขึ้นมาเลย ลากขึ้นมาค่อยๆลากขึ้นมา ลากขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีก นั่นเลย ไหนเอาขึ้นมาข้างบนสิ ไปครับเดี๋ยวลองลงไปดูข้างล่าง นี่ภรรยาเป็นคนเก็บเลย นี่ธรรมนะตัวนี้ ถ้าถ้าอ้วนนี่เกือบโลแน่นอนโลกว่าเนาะแต่ไม่อ้วนผอมนะ ปลานิลแดงปลานิลหลุม เห็นตั้งนานแล้ววนไปวนมาหาจังหวะยิง จนได้จังหวะยิงครับ โอเคผมเคลียร์ป้าลุยต่อนะฮะ ช่อน ไม่โดน ออกซ้ายนิดหน่อย ข้าม ข้าม ปลานิล ลูกมันเหินนะ ลูกมันเหินครับนะ ปลานิล โดนไหม ไม่โดนด้วยนะ โดนนะครับนะ แบตก็หมดแล้ว ตอนนี้ใช้กล้องมือถือถ่ายอยู่นะ ปลานิล ยังแรงอยู่เลย แรงอยู่ โอ้ย โอเคเดี๋ยวลงไปเอาข้างล่างครับ แรงแรงแรง ไม่ใช่ ตะเพียน ตะเพียนใหญ่ ตะเพียนใหญ่ ปลาตะเพียนใหญ่ครับ โอ้ยังแรงอยู่เลย อุ้ย ขึ้นหน้ามาแล้ว ตะเพียนใหญ่ ใหญ่มาก ตัวนี้โล
เมื่อเช้าบ่นว่าไม่เคยยิงได้ปลาตะเพียน
ไม่เคยได้ไม่เคยได้แล้ว โลกว่า ประมาณโลนึงอ่ะเกือบโลอ่ะ ใหญ่มากเลยตัวนี้ โอ้เสียดายครับกล้องแบตหมดไป อีกแต้มที่สามโอ้โห ยังใจเลย โอเคครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์ปลาก็ลุยต่อแล้วนะ โดน โดนแล้วโดนแล้ว สองตัว โดนแล้วโดนแล้ว อ้าว ไม่โดนเหรอ เฮ้ย เอ้า ไม่โดน โอ้ไม่โดน เฮ้ย ไม่โดนได้ไงอ่ะ โดนนะนี่ ไม่โดนเหรอ ไม่โดนจริงๆด้วย ยี่สกอะ ไม่โดนก็แล้วนะ โอ้โห ไม่โดน แต่น้ำกระจายแล้วนะนะไม่โดนได้ไงเนี่ย โอ้โห ใกล้ๆเลย ข้ามหรือว่ารอดเนี่ย ได้แล้วนะนะ ดูตัวนี้ เข้าปากเลย ไม่มีช็อตยิงนะ โลกว่าแน่นอนตัวนี้ ใหญ่มาก อุ๊ย นี่ครับดู เข้าปากเลยครับตัวนี้ โอ้เสียดายไม่มีช็อตยิง <laughs> กล้องหมดไป โอเคแล้วนะเดี๋ยว แต้มที่สามแล้วตัวนี้โอ้โหเดี๋ยวขอเคลียร์ปลาแล้วลุยต่อเลยนะ ดู ของแท้ ไม่รู้โดนปลานิลโดนตก โดนที่แล้ว ลง ลง ดีเลยล่ะ เดี๋ยวโดน นี่ฮะ ปลานิลใหญ่ ยิงสกแต่โดนปลานิลครับนะ ใหญ่มากตัวนี้ ดู โล ประมาณโล นี่ฮะ แต้มที่สามครับสำหรับคลองนี้คลองนิดเดียว คลองน้อยๆนะบอกน้อยๆแต่ก็ได้ตัวครับนะนะ โอเคครับเดี๋ยวกล้องหมดก่อนไม่มีช็อตยิงนะนะต้องขอขอประทานโทษที โอเคครับนะนะสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวผมก็คงต้องขอตัวลานะนะไปก่อนนะเพราะว่ามันค่ำแล้วนะเดี๋ยวยังไปธุระต่อครับ โอเคครับเราจะเจอกันคลิปหน้าครับ แต้มที่สี่อ่ะมันหมานครับนะนะ